สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ map Murderer Mystery สองกันนะครับ ครั้งแรกไม่ได้เป็น Murderer เหมือนเดิมนะครับ เราก็เดินไปกันเลย อยู่ในเกม Roblox นะครับโหลดมาเล่นได้ จะเล่นแหลกๆไปแล้วกัน เน็ตบ้านเป็นแล้ว เน็ตบ้านนะ
ตายห่าไม่ตายครับ ไอ้แบก เฮ้ยออกก่อนดิ มาแล้ว มึงใช้คำเออไอ้เจ๊มาเหี้ย เออ
เก็บของ เก็บ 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 แล้วก็เก็บ
เย็นดิเฮ้ย
เก็บอีกรอบ
ยอม
ไม่แหลกแล้วนะครับ หลังๆเนี่ย
อ่ะ
เดินเก็บเงินไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปแอบกันดีกว่า
ไอ้เหี้ยกูออกไปดูไอ้ที่เซฟส่งมาให้กูอยู่ไอ้เหี้ยอยู่ดีมันกูเดินไปข้างล่างตอนไหนวะ
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วเสียงอะไร เออ
ทำเหี้ยอะไรถึงมีตังค์วะ
ดูแลเสียงอะไร เสียงดาบไฟไหมล่ะ ไปนับก่อนนะครับ มีกี่คน สาม เอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สองคนนะ หนึ่ง สอง จบ คนนี้เป็นฆาตกรนะฮะ มันเดินไปไหน อ๋อ เดินไปทางนู้น เข้าทางนี้ เดินออกทางนี้ โอเค เฮ้ย เมื่อไหร่จะเป็นเสียงฆาตกร ฆาตกรมันจะแหลกนะครับเครื่องผม อ๋อ นี่เป็น sheriff เชอริฟิต เฮ้ย ปืนมันอยู่ไหนเมื่อกี้มองไม่เห็นเลยอะ อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ปืนนี้เหรอ เข้าใจแล้ว ซิดนีย์ท่านั่งแบบไหนนะ อือหือ ดูเหมือนจะเป็นราชา โอเค มีตังสามร้อยกันแล้ว เก็บสองวัน เดี๋ยวไปดูของแป๊บ เออเออเออลำโพงก็ไม่มี ทาซิต อืมแลกของเหรอ แล้วถ้าเราแลกอันนี้ไปเราได้เท่าไหร่
หลัง
สองไอ้เพชรเนี่ย อือฮะแล้วอันนี้สอง ไม่ confirm ครับ เราให้มีมีดหลายอันก่อน เก็บให้ได้สักพันหนึ่งก่อน ตังค์อะนะ เงินเงินเหรียญเหรียญเหรียญ เรียกว่าเหรียญ
จำได้ไหมดูเล่นโรงเรียนก่อน แดง เฮ้ยกูที่หนึ่งนี่ว่าเนี่ย
เรียกแมป มีบั๊กด้วยนะ มีที่ซ่อน มีที่ลับ เข้าไปได้ไงนะเพื่อน เข้ามาได้แค่ตรงนี้นะ อุ๊ย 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 ทุกคน ไปทางออก ทางออกอยู่ไหน ฉันไม่อยากโดนฆ่า ฉันไม่อยากโดนฆ่า What the shit ฆ่าต้นเกมเลยครับ
มันมันมันมึงมีบ้าท่ามัน โอเค
อืม ตาย
ครบเลย
ตายไปซะเถอะที่รัก ใครเป็นฆาตกรน่ะ
กูเจอคำนี้ไปเจ็บที่ไหว
เฮ้ย ใครเป็นฆาตกรน่ะทุกคน ใครเป็นฆาตกร What the
มาทีดู
โอ้ยชอบเพลงอ่ะ
ใคร โอ้ไอ้ติ๊ด
ใครเป็น
ต่อให้หรอก ต่อให้หรอก นี่กูนอนเล่นเลยนะตั้งแต่เล่นมากูนอนเล่นหมดเลย
โอ้โห
เฮ้ยกระเป๋าร่วง
ไอ้โก้ฉันอัดคลิปอยู่
อยากตายสักทีเลย ปั๊บปั๊บโดนโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ฆ่าได้สี่ตัวนะครับทุกคน
นี่อะไรก็มึงตายมึงตายตายดีหรือเปล่า
อืม อันโอเค ได้ได้
มาดิโป๊ะโดนลงมาหลังกูตาย
เดี๋ยวก็จัดให้เลย หนึ่งหนึ่งอันนี้ อันนี้นั่งรอ เปลี่ยนท่ามั่งดีกว่า ตั้งแต่มีท่านี้ให้ใช้ท่าอื่น เอาแล้วนั่งต่อ หกสิบเอ็ดนี่คลิป โอเค สบายสบายเลยทุกคนเป็น sheriff เนี่ย การเป็น sheriff เออเดี๋ยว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 
เย็นๆเลย
ฉลาม
ใจเย็นๆดู
ฉลามฉันอยากเจอนายมานานแล้วนะเนี่ย อืม เฮ้ย
มึงรีบเหรอ
มันถืออะไรกันวะ ไปกด
เออไอ้เหี้ยชุบมันดีละไอ้ตี
เก็บเหรียญสบายๆเลย sheriff เนี่ย ร่างของ sheriff เนี่ยเก็บแค่นิดเดียว สบายๆเลยเป็น sheriff ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นทั้งโลกอะไม่มีอะไรกลัวเลยฆาตกรก็ไม่กลัวนะครับ จะยิงให้ไส้แตก
ไอ้หนูไอ้เหี้ย
ห้องเดิมใช่ ออสเซเมริก โอเคเสียงมีด แค่เสียงมีดแค่นี้
เออ
อาจจะรู้แล้วนะ เสียงมีดมันไกลอะ ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้น นี่ไม่ได้เป็นนะฮะผมรู้ ไม่อยากว้าเผื่อว่าไปเจอฆาตกรที่แย่เลยนะทุกคน มีคนเดียว ไม่ใช่เว้ยเฮ้ยอาจจะใช่ก็ได้นะ ข้างหน้าเราไม่มี นั่นไงว่าแล้ว แค่ดูว่ามันจะไปห้องไหนก่อนนะฮะ
มึงอะ
อุ้ย
ฮะ
อ้าว
มีมีมีประโยชน์ไหมยาชุบ
ยิงไม่ทันนะครับตกตกใจก็เลยยิงไม่ทันโอ้โหแย่เลยอ่ะ มันเข้ามาเร็วเกิน เกินความสามารถ
ทำไมต้องด่าด้วยวะ
มันเข้ามาเร็วเกิน บางทีมันเข้ามาเร็วเกินไปนะครับ ทำให้ผมไม่ได้ตั้งหลักเลย
ใจเย็นๆดิเฮ้ยสับปืนอยู่
ไม่นี่เป็น สุดยอดเพื่อนมาเก็บปืนฉันโอเคนายเป็นฮีโร่ ฉันนับถือนาย
ประโยชน์
ไม่มีใครนับถือ นี่แบบนี้ใช่อยู่แล้วนะครับ เว้ยเอาฉลามฉันชอบไงนึกว่าฉลามตัวจริงโอ้โหตัวปลอม ฉลามนี่ โหไม่เคยเห็นใครใส่ชุดเหมือนฉลามเกิบหลามมาก่อนเลย นะครับเพิ่งเคยเห็นในชีวิต ดูทำตาเสร็จ ผมมาเยอะ ก็เลยรู้ โอ้โห ตามฉลามไป ฉลามน้อย
มีคนไหนบ้าง
ฉลามน้อย กบ เพื่อนนายไปไหนเนี่ย เพื่อนนายไปไหนอะเจ้ากบนาย เพื่อนนายไปไหนไอ้เจ้ากบอะ
จะวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมไปอย่างเดียวเลย
ไอ้เจ้ากบไปไหน อ๋อ โอเค เป็นเชอรี่เหมือนเดิมนะครับ อุ้ย ทันไหมคิดว่าทันไหม โอเค โอเค ไม่ทันนะครับ อัพแป๊บ
มี
เอ้ย
หาเมจละ
ไปเก็บปืนได้ไหม เอาได้
เอาไปต่อได้
เฮ้ย
ต่อก็ได้
อ๋อ เข้าใจละ ไม่เป็น เป็นอีกแล้วแล้วนะโอ้ เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ เพื่อนตดนะครับ เพื่อนผมตด โอ้โห โคตรแย่เลยอ่ะ เห็นมาก โอ้
ช้า
โอเค ไม่ได้เป็นนะครับคนนี้ ฉันไม่ได้เป็นเพื่อน นายได้เป็น
มีประโยชน์ด้วยไอ้หลัง
เอ้า ไม่เห็นวาร์ปเลย เหลือผมคนเดียวเหรอ ไม่จริงหรอกนะ ผมจะแอบเก็บปืนนะ อย่างเดียวเลย มีทางเดียวนะครับ ก็คือแอบเก็บปืน โอเค เอาตัวรอดแป๊บ ไม่แอบละ ปืนปืนเนี่ย แอบเก็บแล้ว วับ หรือว่าไปที่ฆาตกรตายเลยนะทุกคน อัพ อัพ ทู
ตั้งของวะ
อัพ อัพ เฮ้ยฉลามบังอาจนะ ที่มาฆ่ากบหลาม
ต่อต่อ
What the hell me? What the hell me? What the hell me? โอ้โห ดูศพผมดิ เขาขี้โกงอ่ะทุกคน อุตส่าห์นั่งเฉยๆอ่ะ เฮ้ย ไม่ไหวเลยอ่ะ เขาขี้โกงเกินไปอ่ะ แบบนี้ฮะ แบบนี้ อ่านั่นแหละสนุกกว่าบ้านนั้นอีกนั่นซีซั่นหนึ่งนี่ซีซั่นสอง บ้านนี้สนุกนะเพื่อน ไม่เชื่อนายลองไปดูมีที่จูกน้อยมากเลยอะ <laughs> เท่ากับทางเดียว เฮ้ยทำไมรอบนี้แบบเขาออก